สวัสดีครับมื้อนี้เชษฐ์น้อยคนเลี้ยงวัวครับก็จะพามาเฮ็ดแจ่วบองหรือว่าปลาร้าสับกันครับ มาเฮ็ดขั้นตอนวิธีการเฮ็ดนำกันครับ ก็สินึ่งข้าวเหนียวก่อนครับมื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวไว้กินนำแจ่วบองครับ นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆไว้กินนำแจ่วบองกันก่อนครับจั่งไปเฮ็ดแจ่วบองนำกันครับ แล้วล่ะครับสุกแล้วข้าวเหนียวมากินกับแจ่วบองครับ สุกแล้วครับสุกแล้ว มากินข้าวนำกันครับสุกแล้วข้าวเหนียวครับน้ำลงกล่องแล้วครับ ทำแจ่วบองครับมื้อนี้ครับเฮ็ดแจ่วบองครับเตรียมวัตถุดิบอยู่ครับตอนนี้ครับ นี่ข่าครับเตรียมข่าล้างข่าล้างหอมตะไคร้เตรียมไว้ครับ ครับล้างหอมอยู่ครับ เดี๋ยวจะไปสับปลาแดกครับปั้นเอาเลยครับให้มันละเอียด กระดูกมันจึงจะบ่ติดคอครับจะสับ จะบ่สับมื้อนี้ครับจะปั้นเอาครับปลาแดกครับ นี่ครับเตรียมเครื่องครับวิดีโอนี้ครับ เดี๋ยวไปปั้นปลาแดกนำกันครับ
ใส่ปลาแดกลงไปเลย
ครับมื้อนี้ก็จะใช้วิธีปั่นเอาครับบ่สับครับ ใช้วิธีปั่นให้มันละเอียดเลยครับ มันจั่งบ่มีก้างติดคอครับ ก็มาปั่นกันครับ นี่ครับปลาแดกครับปลาแดกปลาร้าเฮ็ดเองครับปลาเข็งครับ เดี๋ยวจะเอาไปปั่นครับ เอา แบบละเอียดเลยครับ มื้อนี้ก็จะทอดปลาแห้งใส่น้ำครับจัก4-5ตัวครับ เพิ่มความ แซ่บเพิ่มรสชาติให้แจ่วบองเราไปนำครับ จะตำปลาแห้งใส่นำครับ มาทอดปลาแห้งนำกันก่อนครับ ก็จะเอาเครื่องลงผัดครับ ผัดให้มันสุกครับ ให้มันได้กลิ่นหอมหลายๆครับ เอาเครื่องลงผัดก่อนครับ จึงจะเอาไปรวมกับปลาร้า จึงจะปั่นใส่กันครับ เอามาผัดเครื่องให้มันสุกก่อนครับ มาผัดนำกันครับ กลิ่นหอมมากครับ หอมหลายครับ เดี๋ยวหอม หอม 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 หอมครับ โอ้ย เตะดังหึ่นๆ เลย แจ่วบอง เอาแต่เครื่องนี่ก็หอมแล้วครับ เอาเครื่องรวมกับหักปลาแห้งที่ทอดครับ ใส่นำกันครับ ตอนนี้ หักปลาแห้งใส่แล้วก็สิปั่นรวมใส่กันเลยกับน้ำเครื่องกับปลาร้าครับ กับปลาแดกที่เราปั่นไว้ครับ หักปลาแห้งลงไปก่อนครับ มันจะได้รสชาติที่แซ่บขึ้นมาอีกครับ ปรุงรสลงไปแล้วครับตัวนี้ครับ ใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลครับ เติมลงไปมักรสให้มันแบบใดก็เติมลงไปตามใจชอบเลยครับเพราะว่าเราจะได้ปั้นใส่กันแล้วครับ เติมพริกลงไปครับมักเผ็ดกับพริกลงไปหลายๆเลยครับ ตามใจชอบเลยครับใครมักเผ็ดก็ลงหลายๆครับพริกครับ จะได้ปั้นแล้วครับตัวนี้ครับเติมพริกลงไปแล้วก็จะได้ ปั้นครับตัวนี้ครับ สูตรของผมเติมน้ำบักนาวลงไปอีกครับจักหน่อย บ่ได้เอาน้ำบักขามเปียกครับผมใส่น้ำบักนาวมันจะได้กลิ่นของบักนาวหอมครับ แซ่บบ่แซ่บก็ถ้าซิมนำกันนะครับเด้อสูตรเชษฐ์น้อยคนเลี้ยงวัวนี่ครับใส่น้ำบักนาวลงไปนำครับเดี๋ยวจะได้ปั้นแล้วครับตัวนี้ครับเดี๋ยวจะปั้นครับ มาปั้น นำกันครับ นี่ครับปั้นแล้วมาเบิ่งเอาให้ละเอียดเลยครับจะได้กินแบบสบายบ่ต้องมีก้าง ติดครับ เอาละเอียดกินสำบายสำบายเลยครับเอาส่ำนี้แหละครับแล้วล่ะครับ เอาก็จะเอามาผัดครับ ปั้นเรียบร้อยเราก็เอาลงมาผัดใส่น้ำมันครับจักหน่อยครับ เพิ่มความแซ่บความหอมกินได้โดนครับ มาผัด นำกันครับ หอมมากครับ เตะดังเฮินๆเลยครับ หอมเอามา ทอดให้มันสุกครับทอดให้มันได้กินได้โดนๆครับ ผัดไว้กินโดนๆครับ ต้องมาใส่สูตรผัดครับ บ่แม่นทอดเด้อครับ มันบ่แม่นปลาครับ มันเป็นปลาสับแล้วต้องเอิ้นว่าผัดครับ หอมครับ หอมหอม เอาข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆครับ มาตุ้ยเลยครับตอนนี้ ว้าย หอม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  บ่ต้องเปิดไฟหรอก มีแฟลช ไม่ได้ตุ้ยแล้ว ครับ แล้วล่ะครับ มากินนำกันเลยครับเด้อ ตอนนี้ คำใหญ่ๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ ตุ้ยเลยครับ ตุ้ยคำใหญ่ๆ กัดบักแตงใส่ครับ แซ่บอีหลีครับ มากินนำกันเลยครับ มากินนำกันครับ อู้ แซ่บครับ แซ่บ นะครับ แล้วล่ะครับ มากินนำกันครับ ตอนนี้ครับ แซ่บอีหลีครับ แซ่บแซ่บ มาเด้อครับเด้อ